แล้วก็เลยไปจอดฝั่งนู้น
แล้วน้องก็ยังยืนดูอยู่
ใช่
ยังยืนดูจนเขายังไงต่อเรือตัวเรือนะครับ
คือจนเขาเรียก3 รอบแล้วก็เพื่อนเขาก็ไม่ช่วยอ่ะ เหมือน
ก็พอหลังจากที่เรือจอดเสร็จแล้ว เสียงคุณแตงโมก็หายไปเสียงเพื่อนก็หายไป
ใช่ ใช่
เรือจอดอยู่อีกนานไหมก่อนที่จะหายไป
ก็ประมาณ3 ชั่วโมงอ่ะพี่
3 ชั่วโมงจอดอยู่อย่างนั้น
ใช่แล้วก็เขาหายกันหมดเลยพอเดินออกมาอีกรอบหนึ่งหายหมดเลย
แล้วพอน้องเรียกปอเต็กตึงมาแล้วเนี่ยน้องได้ให้ข้อมูลกับปอเต็กตึงป่ะ
ให้แล้วครับ
ให้แล้วแล้วตอนนั้นเพื่อนเขามาไหม
เพื่อนเขาก็เพื่อนหนูเหรอ
เพื่อนของ
ฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่เพื่อนของคนที่เรือไม่มีใครมาเลย
ไม่มา ใช่
ไม่มีใครมาชี้อะไรทั้งสิ้นเลย
ใช่
แต่ว่าหนูเห็นว่ามีเพื่อนอีก3 หรือ
ใช่
4 คนนะ
4 คน
4 คน
ตอนนั้นที่เราเห็นเพื่อนสี่คนอยู่บนเรือเขามีสภาพมึนเมาอะไรยังไงหรือเปล่า
เมาพี่
อะไรที่ทำให้เราคิดว่าเขามีสภาพมึนเมาอยู่บนเรือ
คือ เขาขับวนอยู่3 รอบอ่ะน่าจะมาช่วยเพื่อนนะพี่แต่เขาไม่ยอมช่วยเพื่อน
อ๋อก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเมาแน่นอน
ใช่
เหตุการณ์เป็นยังไง